ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาอยู่กับ xshot นะครับ และในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาเล่นปืนลูกซองเมจิกไทยนะครับ เป็นปืนลูกซองกระสุนไม่จำกัดนั่นเองนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องใหม่ของผมด้วยนะครับ เป็นหรือเปล่าเว้ยข้างหลังเป็นเอาเลยเพื่อน <laughs> ไปครับ เพื่อนเราใช้ปืนบอมนี้อีกแล้วโอ้มาขอแลกปืนผมด้วยผมไม่รับแลกว่ะโทษทีว่ะ นี่ไงแตกมันดีโอ้โหเพื่อนต้องขอบคุณผมนะ ผมอุตส่าห์ช่วยไว้หุยโอ้โหแม่งตกใจหมดเฮ้ยแล้วมาแลกมาแลกของผมทำไม ไม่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 ให้ไม่ให้ โอ้โหแม่งจะอ้อมไปด้านหลังก็ไม่ได้ โอ้เพื่อนมันจะเอาปืนผมอะดูดิ โอ้แม่งเอ้ยติดอีก ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ มาทางปกติ ไม่รู้แม่งตายไปยังไงคนขอปืนบอมผมอะอ่ะ ไม่ใช่ดิขอปืนลูกซองเออมันตายแล้ว ไหนวะอยู่ไหนวะ โผล่โผล่โผล่หน้ามาที่มัมมี่อะ ยิงยิงมันยิงมัน อันนี้ผมใส่กันโซเพิ่มด้วยนะ ได้มาได้เพิ่มมาแค่ห้าลูกเองจากสามสิบ สามสิบอะเออ สามสิบทับทับขีดอะไม่จำกัดอะเออ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาดิ แม่งมีตัวดูดด้วยว่ะ ห้องนี้โนแค่มีด เอ จี บี นะครับ ไอ้นี่โดนผมไอ้นี่โดนผมแน่มันโดนมันโดนมันโดน เฮ้ยกระสุนหมดชิบหาย มามึงมามึงมามึงมาโอ้ยแม่งมากันแล้วแม่งมากันแล้ว อุ้ยมากันเต็มเลยไปแล้วจ้าไม่อยู่แล้ว อันนี้อันนี้ใช้มีดหมูนะไม่ได้ใช้มีด เอ จี บี นะ อุ้ยบาดแล้วอุ้ยเกือบเกือบ ผมไปแล้ว นี่จะระเบิดนิวเคลียร์ผมหน่อย ไปอยู่ด้วยอยู่ด้วย อยู่ด้วยนะ มามานายใช้บอมอุ้ยโอ้โหดีนะมันเด้งออกไปก่อน อย่านะเว้ยเฮ้ยมาแล้วล่องหนมาเออสวย ไม่โนบอมจีจีเนาะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ระวังอุ้ยมาแล้วมาอีกแล้วอุ้ยโดนโอ้โหแตกหมดเลย เอ้าอีกคนหนึ่งตายเหรอ อีกคนหนึ่งมันมี skill การบอมปะ น่าจะมีมั้งมันโดนตบ <laughs> กระโดดลงไปข้างล่างก็ตายดิ ห้องนี้ผีดุอย่างวะ เอาบังกันอีก มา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  ขอขึ้นตรงนี้แล้วกันอึ๊บโอ้โหเด้งโคตรโคตรสูงอะ เป็นปะเออไม่เป็นไม่เป็น คนนั้นโดนแน่ อ่ายังยังยังไปมาแล้วมาแล้วมาแล้วยิงยิงยิงเอ้าไปไหนแล้ววะ เฮ้ยโอ้โหนึกว่ามัมมี่มา คนนี้เอง มัมมี่มีอยู่สอง จะตบใครได้ปะวะ ลูกซองตัวนี้แม่ง อย่างเกรียนอ่ะแม่งกระสุนไม่จำกัดกระสุนไม่จำกัดไม่พอนะแม่งยิงแรงอีกอ่ะยิงเร็วด้วยเปลี่ยนลูกโคตรเร็วอ่ะ เดี๋ยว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  ยิงอะไรกันอ่ะเขายิงด้วยดิเอ้าไม่ทันที่ยิงเลยเพื่อนแม่งเอาไปก่อนโอ้โธ่ มัมมี่ไม่กล้ามาอย่างนี้เลยไอ้มาแล้วมาแล้วนี่ไงแตกไปดิทหารเก่ง ทหารเก่งแตก ปึ๊บโอ้ยขึ้นก่อนขึ้นก่อนไม่ปลอดภัยรู้สึกไม่ปลอดภัยเลย มันมาแล้วมันมาแล้ว ต้องระวังนะครับเดี๋ยวเผื่อเจอมัมมี่ตัวดูดนี่แม่งเดี๋ยวเดี๋ยวหนีไปไหนไม่ได้ เอ้ยมันยิงโดนกันปะวะเอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วยิงด้วย มามาหาขอยิงหน่อย โอ้ยิงแล้วระยะไกลไม่ได้อ่ะไม่ไม่ดีอ่ะมันต้องแบบว่าระยะประชิดอ่ะใกล้ๆเลยอ่ะ ยังไงมาแล้ว เอ้ยมายิงไม่โดนวะ เดี๋ยวไม่เสี่ยงไม่เสี่ยง ยิงงี้เลยเออกระเด็นไปเลยดีกระเด็นไปเลยดี เออดูตรงนั้นไว้นะแต่ผมดูนี่ให้ อันนี้ผมปิดไมค์ทุกคนในเกมนะครับเอ้ยก็เปิดนี่หว่าแต่ว่าห้องมันไม่มีคนพูดเอง ข้างหน้ามีมาไหมเนี่ยไม่มี ระเบิดนิวเคลียร์ผมก็มีอันนี้ไงมึงแตกไปดิเฮ้ย เฮ้ยไปแล้วไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า ระเบิดนิวเคลียร์ไป โอ้โหแม่งกระเด็นมาหาผมว่ะ <laughs> ไปแล้วไปแล้วกูไปแล้วไปแล้วรอดว่ะ <laughs> มามาอุ้ย เอาดีอย่างนี้ดีต้องอย่างนี้ดี เฮ้ยเด้งมาข้างหลังผมบอกว่า <laughs> หลอนหลอนหลอน มามา มาดีจ้าเฮ้ยโอ้โหแม่งแม่งไหลอ่ะ มันโดนผมเอ้ยไม่โดน อุ้ยโอ้ย thank you เอ้ยไอ้บอมม่วงไอ้บอมม่วงเออไม่รอดมึงอุ้ยจีจีผมแตกแน่เอ้ยไม่แตกว่ะรอดเฉย <laughs> อยู่ไหนดีเนี่ยรอบเนี้ยไป อยู่ B หรือหอดี เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดู B ก่อนดีกว่า ชอบแบบว่าคนเยอะๆอ่ะ มาผมมาแล้ว high speed ครับ ของฟูอ่ะตัวเนี้ยบอกเลย ยิ่งเจอมีดหมูเข้าไปแม่งเร็วยิ่งยิ่งแล้วใหญ่อ่ะแล้วหมูมัมมี่แม่งเป็นอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยแล้วปาระเบิดแฟตทำไม นี่ไง ก็ได้เปรียบดีครับ เพื่อนเจอระเบิดแฟต เฮ้ยเลยเลยเลยอ่ะเลย เฮ้ยโอ้โหเพื่อน เพื่อนบัง โอ้โหผมเข้าไปไม่ได้เลยอ่ะ ผมโดนยิงรอบนี้ผมแตกแน่โอ้โหนี่ไง <laughs> โอ้ยเกิดนี่ปึ๊บหนีก่อนหนีก่อน เดี๋ยวผมขอเต้นเพิ่มเลือดก่อนนะ มัมมี่มีอยู่สี่ ผมเชื่อครับว่ามัมมี่ทำได้เยอะมากกว่านี้ครับ แม่งโดนแม่งโดน เฮ้ย นี่ไง เดี๋ยวหาวิธีเข้าเข้าไปให้ได้ก่อน อ่าเรียบร้อยอุ้ย มันอยู่ข้างอยู่ข้างอยู่ข้าง ต้องได้ครับผมต้องได้ครับ อุ้ยกระเด็นขึ้น โอ้โหกระเด็นขึ้นเฉยเลยแม่ง เฮ้ยโอ้โหเสียเกาะฟรีเลย เดี๋ยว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 ไปเพื่อนไปก่อนเลยเพื่อนไปก่อนเลย โดนผมเอาไม่โดนไม่ถึงแม่ง เอ้ยเฮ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 ้ยอะไรเด้งขึ้นมาหน้าจอวะ เดี๋ยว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  เอาดีโอ้ยกระเด็นอีกแล้ว เอาไงกับมันดี โอ้โหแม่งแม่งก็ยังจะยิงให้ผมตกเนาะ มึงโอ้โหแม่ง โอ้ข้างบนหอ เอาไงดีวะ บนหอ เอาเลยแล้วกัน เอ้ย อีกนิดเดียวนิดเดียวโอ้โหเอ้ยเกือบตบไอ้เสื้อฟ้าได้แล้ว ไม่ไม่คลิกขวาแล้วแม่งคลิกซ้ายอย่างเดียวเลยแล้วกัน โอ้โหไม่รอดแน่เลยวะแตก แม่งเจอปืนบอมแรงกว่าโอ้โหบีโล่งขอจองเลยแล้วกันเดี๋ยวแป๊บนึงนะแต่ขอวางกับดักวางระเบิดก่อนมาใครเหยียบก็ตายอ่ะขนาดตัวเองเหยียบยังตายเลย เฮ้ยรอบนี้ผมไม่ได้เป็นว่ะเพื่อนเป็นปะเนี่ย ไปแล้วแหมไม่ได้เป็นเฮ้ยมีคนมีคนเหยียบกับกับดักระเบิดผมว่ะ ไปไหนแล้ววะ อ้าวตายห่าแล้ว เอ้ยมาเลยเพื่อนรีบมาด่วนเลย ไม่งั้นตาย มา เฮ้ยผมจะไปไงหุ้ยเพื่อนมันเก็บไปสาม เกินเกินมันเกินไป ผมรอดักยิงตรงนี้เลย โอ้ยตัวดูดตัวดูดต้องถอยให้เลย บวกไม่ได้ไม่เอาเดี๋ยวแม่ง เดี๋ยวแม่งจับผมล็อก แล้วเพื่อนมาช่วย นี่เจอผมยิงดันไปเด โอ้โหไอไอตัวไอทหารเก่งมันมันจะโหดเกินไปปะวะแม่งไล่ยิงมัมมี่เลย โอ้โหแม่งเอ้ยตกอีก ขึ้นมาแป๊บ ไหนว่าตัวไหนมันมันปาระเบิดวะ มามา เอ้ยมัมมี่แค่สามเองอ่ะไม่มันเลยอ่ะขอแบบทั้งห้องได้ปะ มาแล้วเนี่ยมาแล้วเนี่ย ลูกซองตัวนี้มันไม่เหมาะกับยิงระยะไกลอ่ะมันต้องระยะประชิดอ่ะ ยิงแบบใกล้ๆหน่อยอ่ะ ระยะไกลมันแบบมันไม่ได้เลยอ่ะ เอานี่บังอีกแม่ง จะบังทำไมวะ เอ้ยแล้วคือตัวมันวิ่งไวเกินเหรอวะแม่งเลยกระโดดไม่ติดอ่ะ นี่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 ไปไหนวะอ้าวตายห่าไปแล้ว เอ้ยไม่ติดอีกแล้วอ่ะ โอ้ไม่อยู่แม่งแล้วอยู่นี่ดีกว่ามา อยู่คนเดียวก็ได้มา มัมมี่มาเลยมึงอ่ะตัวดูดอ่ะมาเลยมึงอ่ะเอานี่มาขอยิงหน่อยเอาแม่งล่วงไปแล้วไปช่วยเพื่อนก่อนเอ้ยเอ้ยเอาชิบหายเพื่อนแตก <laughs> ความผิดผมไหมเนี่ย เดี๋ยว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  ยิงช่วยเพื่อนก่อน มัมมี่แม่งวิ่งโคตรเร็ว นี่ไงแตกไปดิเฮ้ยหลังเพื่อนโอ้โหแม่ง กูก็ไปดิรออะไรอ่ะ ไม่อยู่แล้ว มาอยู่บี บีว่างบีว่างเยอะ ผมอยากอยู่ตรงมุมนั้นน่ะ อยู่นี้จะรอดปะเนี่ยเฮ้ยมาการเดียนมาการเดียนมึงมาเลยเอาล่วง การเดียนขึ้นมาการเดียนขึ้นมาอุ้ยเพื่อนเพื่อนใจเย็นเพื่อนใจเย็น เดี๋ยวแม่งเดี๋ยวแม่งไหลมาหาผม ไปแล้วไม่อยู่แล้วอยู่นี่ดีกว่า เฮ้ยเจอตัววิ่งช้าไป มา มาแล้วผมเองนะผมเองมา มึงมา มึงมา อ้าว แตกเฉย มัมมี่มันแห่กันมาแล้วตอนเนี้ย มา มึงมาเลย ยิงตรงมุมนี้ได้ไหม มุมไหนดี เดี๋ยวเดี๋ยว ยิงตรงนี้ ไม่ไม่ไม่เอาไม่เอา อ่า ตรงไหนที่มันมองเห็นง่ายๆดีวะ เดี๋ยวเดี๋ยว ผมค่อนข้างที่จะเรื่องมาก <laughs> เออเออช่างแม่งแล้วกัน ตรงนี้แล้วกัน อยู่คนนี้ดีกว่า มา อยู่ด้วยกัน อยู่ด้วยกัน มาแล้ว ล่องหนมาแล้ว ล่องหนมาแล้ว ถอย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  ปืนผมกระสุนไม่จำกัดครับ อู้หูมันมาแล้ว มันมาแล้ว โอ้โห เกือบตายเมื่อกี้ เฮ้ย ตัวดูด เฮ้ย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  โอ้โห แม่งเกือบโดนแล้ว บอมยิงแล้วแบบมัมมี่มันไหลอ่ะ ถ้ายิงแล้วไม่ไหลก็ดี อ้าว จบซะงั้น นี่คือ ยิงมัมมี่ยังไม่ตายสักตัวเลย ดูดิ ผมยังไม่มี ยังไม่มีสกอร์เลยอ่ะ ดูดิ คือเพื่อนเราเล่นบอมอ่ะ เล่นของหนักแม่งได้หมดเลย ได้คิวหมดเลย ผมแม่งยังไม่ได้เลย แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ โอ้ ตรงเนี้ยมีเป็นแน่นอน เป็นเปล่าเนี่ย เบต้า นี่ตรงเนี้ยเป็น ตรงเนี้ยเป็น โอ้ยผมมองไม่เห็น ใครแม่งชอบปาระเบิดแฟลชจังวะ ปาแล้วมองไม่เห็นอะ ผมไปละ ผมไม่อยู่ละ นี่เลย เฮ้ย ข้างบนเป็นเหรอ ไหนไหนไหน อุ้ย ผมผ่านมาได้ไงวะ อุ้ย โอ้โห เกือบแตก มันตายยังวะ เออ มันตายแล้ว มันตายแล้ว ชิบหายแล้วบนหอ บนหอนี่งานหยาบแล้วว่ะ มันมากันแล้วนะ มันมากันแล้วนะ อุ้ย ตัวดูด ตัวดูด ไม่ได้ ไม่ได้ เข้าใกล้ไม่ได้ ตัวดูด ตัวดูดต้องถอยห่างครับ โอ้ย ถอยก่อน ถอยก่อน เฮ้ย เพื่อนปืนไฟอ่ะ เออ อันนี้ผมไม่ได้ยินเสียงคนในห้องพูดเลย หรือว่ามันไม่พูดกันวะ เฮ้ย มาแล้ว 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 ตายยังวะ ตัวอยู่ไหน โอเค แตก สวย มา ปืนผมกระสุนไม่จำกัดครับ ชิวๆ เฮ้ย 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 <laughs> เกือบ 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 เฮ้ย มาแล้วเว้ย เพื่อน โอ้โห นี่ไง แม่งบังผมข้างหลัง เหี้ย ผมก็ถอยหลังไม่ได้ แม่ง นี่เลย ยัดรัวๆเลย กระสุนเราไม่จำกัดครับ เราไม่ต้องกลัว นี่ยิงนี้เลย เนี่ย ยิงนี้เลยนะครับ ใครวิ่งผ่านมาก็ตายอ่ะ แค่นั้นแหละ เนี่ยตรงมุมนี้บ้าง ตรงมุมนี้บ้าง โอ้โห แม่งมี แม่งรอดไปได้ โอ้ย ข้างหน้าแตกชิบหาย ไปแล้ว เฮ้ย เพื่อนอย่าบัง เพื่อน เพื่อน เอ้ย ยิงช่วยอยู่ ยิงช่วยอยู่ เราทำเต็มที่แล้ว โอ้ย ยิงดันมันทำไมเนี่ย เออ อย่างนี้เดต้องยิงรัวอย่างนี้ไปดี หุยกูไม่อยู่แล้วเฮีย ฟืบมาแล้วเอาไอ้เหี้ยเลยเหี้ยเลย ไปดิ รออะไรอ่ะ อยู่คนเดียวอีกแล้วไอ้เหี้ย เจอกูหน่อยอุ้ยแม่งเล่นตัวดูด <laughs> แตกเลย โอ้น่าจะวิ่งไปบีเนี่ย บียังแบบว่ายังมีโอกาสได้ยิง <laughs> ไม่เป็นไรครับแม่งมัมมี่เยอะจัด ไปบีเลยครับ เอาล่วงล่วงอ่ะยังยัง แป๊บหนึ่งผมวางกับดักวางระเบิดแป๊บ ถ้ามีคนเป็นหามันแน่บนเนี้ย อ่ายังยังไม่มีนะครับเอาคนเป็นกระโดดลงไปแล้ว มีฟาโร่กันเลย เดี๋ยวข้างหน้ามีมัมมี่มาปะ ถ้าถ้ามีมามันต้องได้แต้มระเบิดดิ โอเคยังยังแต่ถ้าเราเหยียบเราน่าจะตายเลยนะเนี่ย โอ้โหปืนไฟแม่งจะแรงไปไหนวะ ปืนไฟเปิด damage ปะเนี่ย ยิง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  ยิงไม่โดนเลยอ่ะ ถ้าโดนก็โดนแค่แบบว่านิดเดียวอ่ะ อ่ะติดอ่ะ เจริญ เจอสายจูกนะครับถือดาบยักษ์แม่งวิ่งจูกเลยอ่ะ เอ้ยมันมีเกิดนี่ไงแตกไปดิมึง อุ้ยใครมาเหยียบระเบิดวะแต่แม่งไม่ตายอ่ะ แค่โดนแบบสะกิดเฉยๆอ่ะอันนี้ระเบิดอะไรวะ ระเบิดอะไรวะแม่งดูไม่แรงเลย ผมเคลียร์ระเบิดพวกนี้เอ้ยที่จริงไม่ต้องเคลียร์ก็ได้นะเก็บไว้ นี่นี่ของหนักของหนัก ระเบิดนิวเคลียร์ มันมีไม่มาแล้ว หอก็ไม่มีตอนนี้คืออยู่ B นะครับแล้วก็มี A โอเค A แตกแล้ว เหลือแค่ B ตอนเนี้ย คือตอนเนี้ย B ต้องดูแลกันแล้วเดี๋ยวผมดูแลทางนี้เอง อย่าโดนตบนะเว้ย ทหารเก่งมาทหารเก่งมานี่เอาระเบิดนิวเคลียร์ผมไปไหม ระเบิดนิวเคลียร์ผมไปเลย ทางนี้ดูให้อยู่กระสุนไม่จำกัดไม่ต้องห่วง เอ้ยเอ้ย เกือบเกือบ มันจะดูดผมว่ามันจะดูดผมนี่ไงกูว่าแล้ว แม่งมาแล้วแม่งมาแล้วโอ้โหนี่ไง โดนดูดอ่ะ โอ้โหจบเลยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวอีกคนหนึ่งมันวิ่งหนีไปไหนแล้ววะ อ่าแป๊บ ไม่รอดแน่เจอมามีทั้งห้องอย่างเงี้ย เรียบร้อย โอ้เสียงฮอแม่งฮอแม่งมากี่ลำวะเสียงแม่งตีกันชิบหายวายป่วงเลย อืม ไป บีครับบีเหมือนเดิมเลย ผมอะมีมีดมีดหมูนะ คนอื่นน่าจะมี เอ จี บี กันนะตอนเนี้ย โอ้ผมแม่งเป็นอีกแล้วว่ะ ผมเก็บไอ้นี่ก่อนเก็บระเบิดกัน อุ้ยไม่โดน โดนผมนี่ไอ้คนนี้โดนคนนี้โดน เอื้อแตก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้คิวกันปะเนี่ยแม่งมีแต่คนเล่นบอมอ่ะเจอแต่ของหนักอ่ะ นี่ไงเบต้าโอ้โหวิ่งมาชนมาดีเลยแตกไปเด เดี๋ยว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  ต้องช่วยกันครับต้องช่วยกันมัมมี่ต้องช่วยกันนะครับ ไปใครวิ่งผ่านอ่ะมัมมี่เหรอ ไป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  ปึ๊บมึงโดนไอ้ฐานเก่งนี่เรียบร้อยมึงเกือบแตกผมนี่เกือบแตกเลย โอ้โห เกิดหกวิอย่างนาน เฮ้ยมัมมี่ขอชนะแล้วกันรอบเนี้ยมัมมี่โหดอะพอดีอะ สามคน สามคนมึงไม่รอดแน่ เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ ไหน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 เป็นหมดยังตรงเนี้ยเออเป็นหมดแล้วปาไป บี บี อยู่ข้างบนนะครับ ของหนักเหมือนกันโอ้โห เกิดกี่วิวะเนี่ยหกวิ หกวิก็ก็นานนะหกวิอ่ะมันมีนานกว่านี้ป่ะมาผมคิดว่ารอบนี้น่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วไปลุยกันเลยครับผม <laughs> ไปไปอยู่ บี ครับอยู่ บี เหมือนเดิมเลยแต่ผมขอวางกับดักวางระเบิดก่อนนะ วางไว้ก่อนแป๊บมาถ้ามีคนพลาดมาเหยียบนะบอกเลยแตก แต่ว่ากับดักวางระเบิดบับเบิ้ลบีแม่งไม่น่าจะแรงหรอก ถ้าเกิดกับดักวางหมูน่าจะแรงมากกว่า อุ๊ยตกใจหมดเอ้ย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 มาดีมาดีมาดี เฮ้ยผมขออยู่นี่เองผมกระสุนไม่จำกัด ระเบิดนิวเคลียร์ไปเลยเฮ้ยมีคนมาเหยียบไปไหนแล้ววะ มาดีมาดีมาดีเฮ้ยข้างหลังเป็นไอ้เหี้ย ผมก็ไปดีผมอยู่ทำไมอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนดักโอ้โหรอบนี้เอาไงดีวะเนี่ย มันจะมีคนตามมาไหมนี่ไงไอเบต้าแม่งตามมา หนีดิรออะไรอ่ะ ไปแล้วกูไปแล้วไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าไปแล้วอุ้ยรอได้ไงวะ บารมีมีดหมูวะเนี่ย เรียบร้อยมึง มาได้ยิงบ้างมา อยู่นี้เลย เอ้ยอยู่ไหนดีวะอยู่นี้ดีกว่าเฮ้ยมันมาแล้วขึ้นมาแล้วล่องหนเพื่อนแตกเพื่อนแตก เพื่อนแตกเฮ้ยนี่ไงแตกไปเด้เฮ้ยมัมมี่มาไอ้เชี่ยโอ้โหได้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 มาอีกแล้วมาอีกแล้วล่องหนมาล่องหนมาล่องหนมาครับล่องหนมา ยิงมันยิงมันเน้นๆเลยโอ้โหเพื่อนได้เพื่อนแม่งโอ้โหเพื่อนแม่ง แม่งไม่เอาเพื่อนผมอ่ะ แตกดิวงแตกดิมึง รอบนี้ไม่รอดแน่คนอะเหลือแค่สองคนเอง ไปไหนหมดวะโอ้โหแล้วได้ตัวการเดียนมาเล่นด้วย เอ้ยโอ้โหแม่งเอ้ย โอ้เจอบอมตัวนี้แทบจะบ้า โดนโดนเอ้ยแม่งค้าง โอ้อะไรวะ อุ้ยตบไม่โดน เอ้ยเหี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่โดนไม่โดน อุ้ยแม่งไวเกินเออเนี่ยได้สักทีจบเกมครับผม โอ้โห เหนื่อยมากคลิปนี้นะครับแล้วก็เป็น เป็นรอบที่แบบว่าเล่นแล้วรู้สึกสนุกนะครับเพราะว่ามีปืนเกรียนแล้วก็มีทั้งมีดหมูด้วยนะครับ ก็ยังไงถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ